สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานของวงลูกเนียงนะครับรู้จักไหม วงลูกเนียงกันตัว วงลูกเนียงกัน ขึ้นเครื่องพี่น้อง เจ็บกว่า <laughs> นะครับวันนี้เราพามารู้จักกับวงลูกเนียงนะครับเราจะมาตามเมืองล่างเมืองลึกกันว่าเป็นปรือมาปรือนะครับเริ่มต้นจากตรงไหนวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานเขาเลยอย่าตามเรามาเลย เรามาตึงเรื่องของศิลปินนะครับแม็กน็อตวงลูกเนียงอะไรครับนี่คือสำนักงานของน้องแม็กน็อตโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไก่ตั้งก่อนเอาไก่ไว้ไม่ได้เลย
ได้ครับ กินไก่
เอาครับขอบคุณครับกรองเลยมาจังหวะตันบอดีเอาไม่
ครับ
อ๋อ นี่อยู่บ้านกันกี่คนในปกติที่เนี้ย
อยู่ก็สองสามคนครับ
ตั้มหน้าเลยคลิปเรื่องคลิปมัน
นะ ก็ประมาณ5 ปีแล้วครับ5 ปีใช่ครับ
เริ่มต้นตรงไหนจะเดินที่ใดเริ่มต้นคลิปมัน
เรื่องมันก็คือว่า นั่งเล่นกันเฉยๆธรรมดาปกติแล้วก็ เล่นกีตาร์กันเฉยๆครับแล้วก็คนเล่นมา
ปีไหนอะปีไหนที่เริ่มทำตั้งแต่ปีไหนอะ
2018ครับก็ประมาณ5 ปี2018ครับ
5 ปีแล้วนู่นนะ
ครับระวังโดกแกงปาก
จุดเริ่มต้นคือ อ๋อได้
ครับ
ช่วงปกติเริ่มตอนนั้นคือ นุกกันนี่นะว่าเพื่อ
ครับนุกครับใช่ใช่
ไม่ได้คิดว่าเราต้องมาเอาดีทางนี้ได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับเอาคือแบบนุกเล่นกันแบบว่าไม่มีอะไรทำอะครับ
โดกทางไหนโดก
ก็อ้าวตั้งบนโต๊ะได้เลยครับใช่ครับใช่
ตั้งไอ้ที่ว่าเริ่มเท่ามัน วันแรกกัน
ฮะ
ตอนเราตัวคือต้องกันว่าน้องคือคนจังหวัดสุด
จักตี้กันตี้
ตั้งแต่เดิมตอนมีสมาชิกกี่คนในวง
ครับอ๋อสองคนกับสองคนผมแล้วก็เพื่อนเชียร์บาวคน
อ๋
ในกีตาร์ครับใช่ใช่ใช่
อ ที่ว่าฟูฟู
ใช่ใช่ครับใช่
เริ่มที่ทำคลิปมันคือจากในที่ช่วงกลางว่าทีนี้
ที่นี่ครับคือวงหลงเนียงกำเนิดที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
ที่ภูเก็ต ใช่มาอยู่ภูเก็ตได้ทำไมมาทำอะไรที่ภูเก็ตอ่ะก็เดี๋ยว
เอาเรื่องของผมเลยครับ
อ๋อครับ
หยอกหยอก
ก็ได้หนู FC อยากรู้
อ๋อครับ ก็ มาทำงานอยู่ภูเก็ต
อย่างน้ำมันน้ำ
ครับโอ้ครับครับได้
ก็น้ำไหม
ได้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 นี่จิ้มแม่มากมากที่ไอ้วาซาเบะ
อ๋อนี่เอา บี
อ่า
อ๋อมันต้องแบกก่อนต่ออีบีออกมานะ
บีกับเบะเหมือนกันนะ ใช่ใช่
แรกเริ่มอ๋อนี่ต้องเชิบอ๋อ ได้ตัดเสื้อลาชุดกับมือได้ เสื้อ
ก็2-3 วันกับไม่ค่อยได้สักใช่ครับ
อ๋อ คือนั่งตานั่ง
ครับ
มันไม่ต้องเอิดขึ้นเลย จริงๆกันแม็กเป็นคนที่ไหน
จริงๆเป็นคนจังหวัดสงขลาใช่ครับใช่
ขึ้นโรงเรียนไหนนี่ตอนนั้น
อนุบาลโสสะใช่โอ้เข้าไปเรียนอยู่อนุบาล1 ถึง 3
ตอนแรกๆกันคือเป็นคนกล้าแสดงออกปณีอยู่แล้วอ่ะ
นี่ ไม่ครับ เป็นคนขี้อายมากไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ ดันให้ขึ้นเวทีอยู่ตลอดให้ขึ้นไปประกวดร้องเพลงอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
ตึงไก่นี่ยังหมากไหม
โอ้ยังมากครับพี่ออนเนี่ยเอาสักโลก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปอันนั้น
แรงมันไม่กระเต็มใจต่อไป คืออะไรตั้งแต่พอจบจากตรงนั้นอนุบาลปหนึ่งขึ้นไปเรียนไหน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา80 ชุมชนบ้านวังปริงอยู่ในเป็นหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านผม
ไป ตอนแรกๆนี่คือสร้างวิทยากรรมอะไรได้มามั้งอะ
แล้ว โอ้ลุยเป็นปหนึ่งได้ไหมป
ได้
หนึ่งนี่ขี้แตกได้จริง
<laughs> ตั้งใจกันทุกคนจะต้องเรื่องนี้เป็นอะไรกันปีนะ
อ๋อจริงเหรอ
เออ
คือของผมกับคือเด็กไงมันก็คิด
เออ
แต่สมัยก่อนเขาไม่อ่านบอกคู่กันเด็กไม่อ่านบอกคู่กันแต่บอกคู่กันถึงเด็กมันจะหลอกกันได้ขี้แตก
อ๋อ เออเปิดยอกเลยเออ
ใช่เพื่อนยอกไม่ก็เลยไม่อ่านบอกคู่
อะไรกี้
ก็เลยนั่งกอดขี้ไว้นั่งกอดขี้
อืม ทำไมเวลาก็อนุญาตไปในนี้ไม่รู้เคยเป็นบ้างนะเวลาก็อนุญาตไปถึงเวลาบอกครู
อ่า
ครูครับขออนุญาตไปปัสสาวะคือเจ็บกี้นี่แต่ไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเจ็บกี้
ใช่ ใช่เพราะว่าในสมัยก่อนเขาหล่อบูลลี่กันเลยแบบนี้
บุญลี่กัน
ใช่
ไม่รู้เคยเป็นไหมนะเคยเป็นไหมนะบัตรที่
อืม
คนเพราะว่าตอนนี้เปลือกครูเปิดยอก
อืมครับ
ถึงทีนี้
ถึงที่นี่อันนี้ปลดเรื่องขี้หรือไม่รู้อ่ะ ปลดไปเลย
<laughs> ลาโตอะไรเดียวเจ๊ถึงก็ต้องกอดไว้ถึงมันไปต่อ
กดไว้แล้วก็
อืม
เราก็เลี้ยงไว้นะเลี้ยงไว้
อืม
ปุ๊บก็คือเลี้ยงมันก็เอาไม่อยู่มันก็
อืม
หลุดออกมาแต่วันนั้นใส่กางเกงวอร์ม
อืม
คือตอนป.1ผมใส่กางเกงในไม่เป็นที่ ตอนนั้นยังไม่มีกางเกงในผมใส่ไม่กางเกงในไม่เป็น
อ๋อ เก่งเลยก็ไม่ได้
ไม่ใช่กัน
อืม
ก็คือว่าปุ๊บถ้าว่าปุ๊บผมเนี่ย
อืม
เลิกว่านตั้งไว้เนี่ยแต่ว่าอีกว่านอีกเสงไม่นั่งตั้งนั่งเนี่ยแต่ว่าปุ๊บมันคือมันเลื่อนออกมาเลยคือกดไม่อยู่เลย
อ๋อ
ใน เกงวอร์มนะ
เออ
ก็พยายาม ยับมันหนักมันเนี่ย
อืม อืม
ยับมันหนักมันเนี่ยเสกให้ผ่อนเก้าอี้ก็เลียง
อืมยายปากเกาอีท อ่า อ่า อ๋อ
ให้มันไหลลงมาข้าง คือมันเป็นก้อน
เออ
แห้งๆไงมันเป็นก้อนแห้งๆนี่เราเลี้ยงเรื่องขี้กันตอนกิน
เออ เออ เออไม่เปลือยไม่เปลือยกินได้กินได้กินได้
ไม่เปื่อยใช่ใช่ซึ่งที่นี้ปุ๊บ
อืม
เลื่อนลงมาปุ๊บเลื่อนลงมาติดจำกางเกงวอร์ม ติดอยู่ที่จำกางเกงวอร์ม ติดที่จำกางเกงวอร์ม
เออ
เพื่อนในห้องเริ่มมิ้นแหละเริ่มมิ้นแล้ว
อืม อืม อืม
ไอ้นิ้วนั่งข้างๆเพื่อน
อ่า
ไอ้ซอลบิด
อ่า
เริ่มมิ้นแหละมิ้น คู่ในห้องเด็กในห้องอย่ามิ้นขี้จังคู่ครับมิ้นขี้ไม่รู้ใครขี้แตกในห้องครับ
แล้วเราทำตัวปลือตอนนั้น
ตอนนั้นไม่บอกใครก่อนนะ ก็พยายามส่งมันไข่ออดแล้วมันไข่ออดรู้จักออดไหม้
โอ เออ
ออดก็คือไข่รอบบ้านแล้วแต่เดี๋ยวคือพอมาล่อหลักอยู่แล้วข้างหน้านี่
เออ เออโรงเรียนแกลงเลยแหละเออ
แต่เดี๋ยวพอกาวาปุ๊บ
อ่า
พอกาวาออดปุ๊บยกขึ้นปุ๊บไปเลย
อ่าแต่ถึงในขณะที่เปิดโวยวายถึงเรานั่งช่วยเปิดไม่เป็นตีตรงไรเหรอ
เป็นสิ่งสงสัยไอ้มิวสงสัยมากไอ้มิวอ่ะ
เออ
ไอ้เม็ดมึงขี้ไหม มิ้น มิ้นอะไร
แต่ถ้าเราทำมิ้นตามเปื่อนเปื่อนไม่ต้องไรหรอก
มิ้นชายเรามิ้นเราจะมิ้นขี้มันเราใครขี้
เออ เออถ้าเราทำถ้าทำนานไม่ปรือ
เนี่ย ปุ๊บ ชายคือแค่จะอย่างแบบออดก็ไม่ออดหายเลยทาออดอยู่นี่
เออ เออ
นั่นเลยพอสักปักปุ๊บเลียงไม่ไว้ คือ มันอยู่ที่จำกางเกง แต่ว่า
เออ
มันหลุดลงหลุดออกมาจากจำ
จำรวมเหรอ
ใช่มันเป็นจำรวมคือเด็กนั่นมันคือแบบ
เออ เออ
กางเกงมันนั่น
เออก็ปอนึงเราก็ต้องเจอ
เล่นมา
เวลาเจอเสื้อผ้าเราก็ต้องเจอปอราม จะเป็นผู้ปกครองเขาก็จะเจือไว้
ใช่ มันจะไม่หลัดมาก
อ่ามันจะไม่รังอืม
มันจะไม่หลัดมาก ปุ๊บ กะขี้ก้อนนึงอะไรเอาดิ
เออ
เลื่อนลงมาจากลุดออกมาจากจำเก่งลุดมาตั้งข้างๆชิบหายเลย
อ่า
ทำปลือดีวะ
เออ อืม
ขี้ตั้งอยู่ข้างๆวะเนี่ยแต่ว่าไอ้มิวหนังข้างนี้แต่ว่าก็มีเพื่อนอีกคนนึงหนังอยู่ข้างนี้ไง
เออ อืมอืม
ทำปลือ
หลักฐานล้นลงไปแล้ว
หลักฐานตั้งอยู่ตรงนี้ต่างห้องแบบลุกฮือตอนนี้ต่างห้องลุกฮืออย่าทำปลือดีวะเคี้ยเป่า
<laughs> ปาปี
เปนเคี้ยปุ๊บให้เลื่อนลงไปปิดไว้
อืม อ่าอ๋อ
ปิดไปเลย
แต่มันแข้งคือเปล่าก็คือได้รับอิทธิพลน้อย
ใช่มันแข็งจริงแข็ง
<laughs> เออ
ปุ๊บพอหลังจากนั้นทุกคนเริ่มมาดมที่ผมแหละเพราะว่ากลิ่นมันอยู่ตรงนี้นี่กลิ่นมันอยู่ตรงนี้นี่แถวๆนี้
อ่า โอ้
ผมว่า
<laughs>
จริงไง
เออ
ไม่รู้ทำปืนแบบก็เลยตัดสินใจบอกไอ้มิว
เออ อืม
มึงบอกครูที่ถักกูขี้
<laughs> ก็ยังไม่ได้บอกเอง
แม่นบอกก็คือมึงบอกครูที่กูขี้
เออ เออ
บอก
<laughs>
ไอ้มิวบอกครูครับอิสลามขี้
อ๋อใจอิสลาม
อิสลามรอเรือ
อิส อ๋ออิสลาม
แต่เป็นไทยพุทธก็คือตอนเกิดนะตอนเกิดลาวตอนเกิดนี่พายุไม่ใช่ตอนเกิด
อ่าเออ เอา <laughs> อะไรมันวะ
ไม่ตอนเกิดนั้น
เออ
ก็เกิดในเตียงโรงพยาบาลหาดใหญ่
อืม
เตียงตุกเตียงวันนั้นเป็น มุสลิมมันเลย
อ๋อ
เหลือเตียงแม่ผมเตียงเดียว
อ่า
ที่เป็นพุทธอยู่เขาก็เลยให้ชื่อว่าอิสลาม
อ่าอ่า แต่ใจรอเรือ
รอเรือแทนโดยไม่ใช่อิสลามเป็นอิสลามืใช่
อืมอืม อ มแต่ชื่อเล่นก็ชื่อแม็กแต่ว่า
ใช่ชื่อแม็ก
แต่เราใจต้องชื่อมาเป็นแม็กน็อตอะเพื่อน
อ๋อแม็กน้อยนี่แม่เรียก
อ๋อใจอะ
ก็คือเคยถามแม่แล้วนะว่าแม็ก ใส่ตรงแม็กน็อต
อืม
ป้าป้าก็คือพอไอ้เสือน็อตแม่ไอ้เสือแม็ก
อืม อ๋อคือการไม่รักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือไม่เอาคือกล้องเมเขากล้องพอเขาแม่เขาน็อตเขาอืม
เลยแม็กน็อตแม็กน็อตเวลาบอกเพื่อน ใช่ใช่ครับ ใช่แต่ว่าพ่อขึ้นมัธยมเลยปะเนี่ยเวลาเพื่อนถามก็ไม่อ่านบอกว่าเฉยแม็กน็อต
อืม
มั
อืม
นเบล
อืมอืม
ก็เลยไม่บอกก็บอกเฉยแม็กแม็กแม็ก
อ๋อ
แต่ว่าเนี้ยก็เริ่มมาใช้แม็กน็อตอีกครั้งเมื่อตอนเรียนจบ
อ่า อืมถึงบอกว่าเสร็จจากประถมที่นั่นมัธยมไปตอนไหน
มัธยมโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์
อยู่ตรงผัดตง
อยู่ที่ทุ่งลุงครับ
ก็ตรงรู้
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืมซึ่งตอนมัธยมมีวีรกรรมบ้างหรือไหม
ก็มีเยอะนะพี่ยนก็คือว่าแต่ว่าผมก็นึกไม่ทันนั้นตอนนี้นะ
อ่า เออ เข้าใจ
ไม่งั้นมันจะนานเนี่ยมันจะวางให้ได้นึกเดี๋ยวแต่มันมีเยอะมันมีเยอะไงมันมีเยอะ
ถึงเลยมหาลัย
มหาลัยก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา
อ๋อก็เรียนที่สงขลา
ใช่ก็อยู่ในสงขลาเลยก็คือ
แล้วไซเราต้องมาอยู่ภูเก็ตนะ
สิ่งที่เรียนมาด้วยแหละ
นี่เรียนจบได้มา
จบภาษาอังกฤษครับ
โอ้นี่
ครับก็เลยต้องมาหาฝรั่งมาทำงานกับฝรั่ง
มาทำงานนักท่องเที่ยว
ใช่ก็คือมาทำเป็นไกด์อยู่ภูเก็ตประมาณ
อ๋อเป็นไกด์เป็นไกด์กับเกานี่เกามันไอ้นี่มันอาการมันจะออกมาวะ
เป็นเกา ไม่ใช่
อ๋อไม่ไหวบางอย่างมันอาการมันออกมาออกหน่อยมันไม่ตายเว้ย
นั่น
แล้วก็เป็นไกด์ทีนี้
เป็นไกด์เป็นไกด์
เคยพบนักท่องเที่ยวแปลกๆมั้งไหม
โอ้เยอะ
แปลกสุดในที่คิดว่ามันแปลกกัน
เหมือน ชิงที่หนังกันบนหัวเรือเนี่ยตบกันบนหัวเรือ
จริงจริงกันถึงกันตอบเลย
ก็ไม่ถึงกับตบไปเนี่ยนะฝรั่งมันคือแบบว่า มันก็ด่ากันด่ากันแล้วก็แสกกันไปเนี่ย ใส่ที่หนังกู
มาแล่นตายในนั้นกันนะ
ไอ้ลูกก็หนังไม่นี่ปาก That my seat bitch มันด่า
เออ ก็คือมันต้องการที่ว่ามุมปราบที่ช่วยที่สุดแต่ต่างคนกัน
ใช่
ต้องการในมุมที่
คือเขาก็อยากหนังวัวเรือกันเพื่อที่จะแบบฝรั่งเขาจะแบบว่าเขาจะชอบ
ดื่มด่ำบรรยากาศ
ใช่
เคสได้เคยนักสุดอ่ะ
โอ้เคสนักสุดนี่คือเจอประท้วง
อืม
เจอประท้วงแบบประท้วงแบบ ลุกฮือ
คือหมายถึงประท้วงเรา
ใช่ครับ
มันเกิดได้คือนะ
คือวันนั้นมีเรือไปสองลำไปกับเพื่อนเพื่อนอีกเพื่อนเป็นไกด์เรืออีกคนหนึ่งไปโขกัน ทำบริษัทเดียวกัน เจอคลื่นใหญ่
อืม
สปีดโบ๊ทนะเจอคลื่นแบบคลื่นใหญ่มาก
อืม
อีกลำหนึ่ง
ใช่มันอยู่หน้ามรสุมเหรอว่าเป็นเรือ
ใช่ก็คือพี่ๆจะวิ่งได้ทั้งปีครับ
อื
จะวิ่ง
ม
จะวิ่งได้ทั้งปี เจอคลื่นใหญ่ปุ๊บเรือแข้งเทแขกลงมาพอดีปุ๊บแขกบาดเจ็บ
อืม
ซึ่งเป็นโบฝรั่งพวกเมกาพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเรียกร้องสิทธิ์ของเขา
อืม
ว่าโอเค ไม่ปลอดภัย
อืม
ซึ่งถ้ามันไม่ปลอดภัยปุ๊บบริษัทคุณต้องรับผิดชอบให้พาฉัน ลบ เรือใหญ่
อืม
ลบเรือเฟอร์รี่ถ้าว่าเรือเล็กนี้ฉันไม่ลบ
อืมก็คือเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแหละต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ซึ่งเราแบบตัวเล็กๆเราเป็นแค่พนักงานนั่นนะเราก็โทรไป
อ่า อ่า
ที่บริษัทบริษัทก็บอกไม่มีนโยบายเดียวจะออก ตังค์ให้แต่ว่าก็คือว่า คือมันเบื่อผมเห็นใจนักท่องเที่ยวมาก
อ่า
แต่ว่า
เราก็ไม่สามารถอยู่ในสถานะตัดสินใจเองได้
ใช่ ใช่ผมตัดสินใจเองไม่ได้ผมก็เลยว่า บริษัทเขาไม่นั่นไง
เขาไม่ support
เขาไม่ support ให้ก็คือเนี่ยคุณต้องเอาล็อกกับเรือเล่าแหละ
อืม อืม
แต่ว่าคือแขกบอกว่า ไม่เอาฉันไม่กล้าหนังเรือของคุณแล้วอะไรประมาณนี้พอเรือคุณไม่ปลอดภัยแล้วตอนเนี้ยบอกคืนมันใหญ่มากแขกต่างๆก็เลยใช่ใช่ใช่ลุกฮือกันสองลำสองลำเนี่ยมาเคียงกัน
อืม อืม
แต่ว่ามันจะมีคนที่แบบว่า โอเค ฉันยอมจ่าย
อืม
เสือตัวเรือใหญ่เฟอร์รี่
อืม
เราก็พาไปส่งคนที่จ่ายขึ้นไปปุ๊บหลังจากนั้นไอ้โบ๊ทที่ไม่จ่ายไอ้โบ๊ทที่เรียกร้องขึ้นแบบตะเกียกตะกายกลูกันขึ้นเรือถึงเราก็ห้ามกันไม่ทัน
อืม อืม
ถึงโบ๊ทในเรือก็แบบตุกทวง fuck you แบบด่าคือแบบด่าเราแบบทางเรือด่า
อืม
ด่า คือวันนั้นเป็นวันที่แบบว่ามรสุม ฝนไหลตกอยู่นี่บนเรือก็เคร่งเคร่งอยู่บางคนก็อ้วกบางคนบางใส่ถุงอ้วก
อืม อืม
มัน โอ้วันนั้นมันตลบอบอวน
อืม
ไปด้วย ความ มิ้นอ้วกด้วยแล้วก็ <laughs> อะไรต่างๆที่ว่ามันแย่มากวันนั้นมันแย่มันแย่
เออเออ เออคือทำมรสุมต่าง
คือเราต้องเอาปันเปลือกเราต้องเอาให้อยู่อ่ะแต่ว่านั้นมันเอาไม่อยู่จริงๆเพราะว่า
อืม อืมอืม
เราก็รู้สึกว่า เออใช่ว่าเขาทุกข์
อืม
แต่ว่า
ก็จริงๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจในสิทธิ์ของเขาเขาเป็นแบบนั้นจริงๆอ่า
ใช่ใช่เขาทุกข์แต่ว่าเราไม่รู้จะทำผือไงเพราะเราเป็น แค่พนักงานนั้น
อืมถึงพลรูปการคนที่ไม่ยอมย้ายก็เราต้องพากลับลำเดิม
อืม ใช่ก็ต้องพากลับลำเดิมไปกันพนันเลยไปกันวูบังวูบังวูบังนะ
อืม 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 อืม
ก็คือผมทำเรืออยู่ประมาณ 3-4 ปี
อืม
แล้วก็ออกมาทำเป็น city tour เป็นทัวร์ city tour คือทัวร์
ซิตี้ทัวร์คือ
ในตัวจังหวัดบนบก
ระบบ อ๋อ แล้วถึงในจุดไหนคือจุดเริ่มต้นในการทำคลิป
ทำภาคไกล
ตรงไหนฮะช่วงที่ในระหว่างทำทัวร์อยู่ไหมหรือว่าเป็นเปลือ
ระหว่างทำทัวร์เรื่อยๆกับตอนนั้น
อืม
ก็คือเป็นวันหยุด
อืมอืม
เป็นวันหยุดปุ๊บเอาวันหยุดตรงกับไอ้เบา
อืมบาวนี่คือมือกีตาร์
ไปกันสองคนมือกีตาร์ชายเป็นวันหยุดตรงกัน
อืม
ปุ๊บไอ้บ่าวมันก็ทำโรงแรมนะมันก็ทำเป็นบาร์เทนเดอร์บ่าวเป็นบาร์เทนเดอร์โรงแรม5
อืม
ดาว
แต่ว่าไม่ได้มาจากแล้วว่าไม่ได้มาจากโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อมาจากมหาลัยเดียวกันจบที่เดียวกัน
อ๋อจบที่เดียวกันอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มาแบบ
คือรู้จักมาตั้งแต่โน้นแล้ว
ใช่ครับก็เลยมา
อืม
หางานทำที่ภูเก็ตกันอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันนั้นทำโรงแรมแล้วก็มันอยู่ไกลมันอยู่เชิงเล่เนาะถึงผมมันอยู่ในเมือง
อ่า อ่า อืม อืม อื
แต่วันหยุดมันก็มาหาปะเนี่ยมาเที่ยวแล้วปะเนี่ยเอาไอ้เปามาเนี่ยก็เล่นกีตาร์วะอัดคลิปวะ
ม อืม คลิปแรกนี่คือปังเลยไหมหรือว่ามันใช้เวลานานอยู่ไหมตอนนั้น
คลิปแรกนี้ถามว่าปังเลยไหมปังในความแบบว่าเป็นเฟซส่วนตัวตอนนั้นลงในเฟซส่วนตัวก็แบบอุ้ยมีคนแชร์เยอะนะ
อืม อืม
ขนาดเป็นเฟซส่วนตัว
อืม
คือเราไม่เคยโดนแชร์โดนกดแชร์ประมาณเป็นร้อยแบบนี้มันไม่เคยแต่ว่าตอนนั้นเป็นเฟซส่วนตัวปุ๊บอุ้ยคนแชร์เป็นร้อยเลย
อืมอืม ก็ลักลอยจะไม่ธรรมดาสำหรับว่าการทำคลิปครั้งแรก
อืม ใช่ครับเพราะว่ามันล็อกไงแล้วก็
อืม
เชื่อวงด้วยเพราะวันนั้นก็ไม่ตั้งใจตั้งชื่อวงเลย
อืม
วันนั้นก็ไม่ได้มีชื่อวงเลยที่เล่นกัน
อืมอืม
แล้วว่าผมก็เลยโพสต์ ชื่ออะไรดีวะเอาล็อกวะ
อืม
ลูกเนียงวงลูกเนียงแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม ก็คือเราถ่ายคลิปมาเสร็จแล้วแต่ที่ในคลิปเราไม่ได้บอกว่าวงไรถูกไหม
ใช่ไม่ได้บอก
แต่ว่าเรามาใส่ในแคปชั่นแทน
ใช่ใช้ในแคปชั่นเฉยเฉย
แต่ตอนนั้นทำคลิปกันทุกวันไหม
อาทิตย์ละครั้งอัดในห้องมันเนี่ยนะ
อืม
เปิดแอร์ไม่ได้แต่เปิดแอร์เสียงมันดังก็เลยปิดแอร์
อืม
ถึงที่นี่ ร้อน
อืม
ก็เลยต้องถอดเสื้อ
โอ้นั่นเป็นที่มาของการถอดเสื้ออืม
ใช่ใช่ครับ คือร้อนมาก
แต่ถึงตอนที่ว่าขึ้นเครื่องนี้เป็นปลื้มมาปลื้มที่ได้ใจคำนั้นขึ้นมา
ขึ้นเครื่องนี้ผมเคยเล่ ทุกคนเด็กใต้ทุกคนเคยเล่ คอนเสิร์ตของป่าเอกชัยศรีวิชัยอยู่แล้วอันนั้นนะก็จะมี อยู่เทปหนึ่งที่ ป่าเอกเล่นกับ นาโท่งเล่นหนังตะลุงไปว่าขึ้นเครื่อง
อ๋อ
คือมันคือการขึ้นเครื่อง ดนตรีนั่นเองแต่ว่าปกติโนราเขาก็เป็นแบบนี้ไหม
กัดทุกอย่างนั่งลุงโนราทุกอย่าง
นั่งลุงอ๋อก็คือขึ้นเครื่องใช่
มันก็คือขึ้นเครื่องก็คือการบอกลูกกูว่าขึ้นเครื่อง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือมาจากนั้น
มาจากนี้เลยครับ
อื ม
ง่ายๆขึ้นเครื่องแล้วก็ทีเหลือก็
อืม
ทำ
อืมแต่ตามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ตาม ใช่ใช่จะเปลี่ยนไปเรื่อยไม่ซ้ำ
อืม
ครับแต่ช่วงนี้หลังๆนึกไม่ออกเลย ไม่รู้นึกเป็นปืนนี้เลย
เออ
ช่วงเล็กๆโดด
อ๋อ
พอหนีมั้งเลยมั้งโชว์อะไรมั้งเลยมั้ง
เออ
ลำ
ต้องมีเคยมีดราม่ามาเวลาเราทำอันนั้นเคยเจอไหม
มีบ่อยมีบ่อยเยอะมากแต่ผมไม่เคยสนใจ
อืม อืมอืม
ไม่เคยสนใจเลย
เราจัดการเรือกับคอมเมนต์แบบนั้น
ไม่จัดการเลยเลยครับปล่อย
จัดการความคิดตัวเองไปถึงกับรอยมัน
ใช่ปล่อยเลยยิงตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่คนตายแล้ว
อืม อืมอืม
ก็เป็นธรรมดาที่จะบางคนก็ไม่เข้าใจ
อืม
ก็ด่าว่าเล่นเฮียอะไรกันเพลงเขาเสียหมด
อืม
อะไรเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เคยไป ด่า
อืม
หรือว่าไม่เคยไปเอาล็อกอะไรสักอย่าง
อืมแต่ถ้าจริง
กดว่าใจเท่นกดว่าใจไปเลยกดว่าใจไปเลยแค่นั้นจบ
อืมช่วงเด็กๆมันอาจจะเราอาจจะแบบว่าเรามือไม่นะ
พี่ใส่ผมคันมุกจังเลย
ฮะ
ไม่
อะไรนะ
มาคันมุก
จากเชื่อมาจากไหน
จากนั่น
แต่ว่าส่วนมากก็คือว่าทำไมนั้นนะเด็กๆเราอาจจะเป็นมือไม้แต่ถึงเรารับไปได้ไม่ค่อยได้ในพวกนี้นะแต่ว่า
ครับ
พอช่วงหลังๆมันก็ได้ว่าทุกดาเรื่อยมันชินเลยนะ
ใช่คือช่วงแรกเนี่ยมีเยอะมีบ่อยเป็นที่อะไรกันมึงบ้าหรือมึงประสาทเลย
อืม
นี่คือแบบคำแรงๆเลยคำแรงๆนี่คือมีเยอะแต่ว่าถามว่า
อืม
เราไปคอมเมนต์ตอบไหมก็ไม่ได้คอมเมนต์ตอบแต่ว่าก็มีแรงกับตัวเนี้ย
อืม อืม
ตอนช่วงแรงๆนะก็วิบนะ
อืม
นี่ใส่มึงด่ากูคนนี้เลยวะ
อืมกูทำอะไรให้มึงวะ
กูทำอะไรผิดกูทำอะไรผิดวะ
อืม
ถ้าว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องแลกแค่นั้นจบ
อืมอืมแต่คลิปไหนที่ว่าเขาเพื่อรู้สึกว่าเริ่มมีคนมาทักเริ่มมีคนมารู้จักแล้วตั้งแต่คลิปไหนเป็นต้นมาคือว่ามันสะสมมาวันนี้เรื่อย
สะสมเรื่อยๆผมว่าแต่ช่วงแรกๆจะเป็นเพลงตาย
ๆอืม อืม
จะเป็นเพลงตายเก่าๆ
อืม
แต่ช่วงหลังๆตอนนี้ก็คือเป็นเพลงทางแกรมมี่ RS หรือว่าเพลงสากลบางตอนนี้ก็สากลจะเยอะสักทีแหละ
อืมอืม อืมอืม
เพลงตายไม่ค่อยฮาน
เออเออใช่ตอนนี้
<laughs> เนี่ยอันนี้คือ
หลังๆมีปัญหามา
มีปัญหาเพราะว่า
เรื่องเหลือคือ
คือเราอยากที่จะแบบว่า สนับสนุนนั่นแหละ
ใช่
เพราะเราเป็นวงคนตายไงเราวงลูกเนียงอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
ขึ้นเครื่องนี่คือเราแรงตายอยู่แล้ว
มันแต่จริงๆถ้ามองมุมอีกมุมนึงนะ คือเพลงที่สร้างมาได้เป็นความรู้สึกปีนะส่วนตัวเลย เราทำเพลงมาหนึ่งเพลงอะเราอยากให้เพื่อนได้ร้องอยากให้เพื่อนได้ฟัง
อืม
นี่คือความรู้สึกเราไงแต่ว่าถ้าว่าเขาถ้ามองเชิงธุรกิจมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม
แต่เราคิดว่าเราทำเพื่อให้เขามีความสุขเพราะฉะนั้นปล่อยให้เขามีความสุขเต็มที่คนให้ร้องอยากร้องก็ร้องไป
ใช่ใช่ ครับ
คนให้อยากฟังก็ฟังไปอันนี้คือความรู้สึกเรา
ใช่ครับตอนเนี้ย โดยส่วนใหญ่ cover ได้เพราะว่าเขาก็จะ แบ่งอันเนี้ย
ได้
อัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนที่ผม cover แต่ว่าของเจ้านั้นแหละ ไม่รู้ผมไม่เล้งดีว่าของเจ้านั้นก็คือว่าผมก็โดนลิขสิทธิ์ไปก็เลยแบบ
เคยเดินบ้างแล้ว
ก็เลยแบบไม่ค่อยหานเพราะเราไม่รู้ไงว่าเพลงน้อยมัง ก็เลยแบบไม่หานเลยก็เลยแบบเอาที่ชั่วๆดีวะเนี่ย
อันนี้คือไก่ก็ลงได้แล้วนะครับนะว่าใจล่างๆว่าแม็กน็อตไม่ค่อยร้องเพลงใต้
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ได้ตอบตรงนี้แล้ว
แต่ว่าลองเพลงอื่นแต่ก็ยังเล้งตายไง
ต้นตายนี้อยากฟังอะไรถึง FC
อยากฝากอะไรถึง FC อ่ะ
ที่คอยติดตาม support นะเรา
ขอบคุณมากๆทุกคนเลยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น อะไรดีวะเดี๋ยวนึกไม่ออกก่อน
<laughs> ไม่ใช่ตัดตุ้มเราไว้พี่แล้ว
ก็ไม่ตัดเลยนะ
ไม่
ใช่ นั่นแหละก็คือ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเล่ลูกเนียงอยู่ครับ
ที่ยังคอย support นะ
ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะพัฒนาแล้วก็ยังทำเพลง
รับงานนอกด้วยใช่ไหมแต่ว่า
ฮะ
รับงานนอกด้วย
รับงานด้วยครับรับงานด้วยรับงานคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ทำเพลงด้วยทำเพลงเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ยังสุ่มทำเพลงอยู่ฝากช่องไหมก็ของลูกเนียงด้วยคือช่องโยโรทูเปียอันนี้จะลงเพลงในช่องนี้ตอนนี้ ครับ
ขอบคุณใน FC ให้เป็นทางการที่เรา
เป็นทางการเนาะอย่าทุกนึกเวลานะนึกไม่ทัน
เราขอบคุณแบบลูกเนียง
ก็ ขอบคุณมากมากพี่น้องที่ยังรักวงลูกเนียงแล้วก็ ยังสนับสนุนวงลูกเนียงอยู่ขอบคุณมากครับ ที่รอพี่น้องขึ้นเรียง
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละจะจำอยู่ปะนะ
วันนี้ก็พูดน้องแม็กน็อตมากเลยครับจริงๆเลยอยากอีพบน้องเบากันนะแต่ว่าวันนี้น้องไม่ได้ว่างตรงกัน
ครับครับ ใช่ใช่เบาทำงาน
แต่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวก็พามาเล่สตูดิโอวงลูกนี่
ครับ
ว่าเวลาเขาทำงานก็ทำกันปลื้อปันปลื้อปันปลื้อเดี๋ยวให้พร้อมๆน้องเบาสักที
ได้ครับได้ครับ
ได้วันนี้ขอบคุณ FC ทุกคนทุกตานะครับที่ติดตามให้กำลังใจพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลศิลปินตายทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันเล่นี่ถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนเราทั้งหมดนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้
ครับผม
นะเราจะทำตาม ที่เราทำได้ นะครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีค่ะ